สวัสดีค่ะน้องๆมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว ดาววีบวกดาวปกติของเรานะคะ เนาะ พี่ให้ไปเลยศูนย์เจ็ดหรือว่าสี่เจ็ดอ่าสามรัฐนะ จำไม่ได้แล้วเอาสมองเสื่อมซะงั้น ชุดไหนก็ได้นะคะอันนี้มีอันนี้อันนี้อันนี้ขาดสี่อันนี้ขาดเก้าสองชุดนี้จะตัวเดียวกันนะคะ แต่เด่นนี่ก็เห็นไหมเด่นคนละตัวงั้นเราก็ไปชุดนี้อ่ะเนาะพี่ก็บอกชุดนี้อ่ะเนาะ พี่ให้ไปเลยนะศูนย์เจ็ดหรือว่า สี่เจ็ด นะคะน้องๆสี่เจ็ดก็ได้ศูนย์เจ็ดก็ได้ค่ะเพราะว่ามันก็ผ่านไปแล้วเนาะ เนาะพี่ก็บอกไปตั้งแต่โน่นพี่ก็ลืมแล้ว พี่คิดว่าศูนย์เจ็ดนะใช่ไหม เอออะไรก็ตามนะถ้ามานี่เนาะพี่ให้เป็นชุดแล้วแต่พี่ยังไม่ลงไง พี่ยังมัวลุ้นหวยแล้วก็ทำกับข้าวอะไรอยู่เนาะ ทุกวันนี้ช้าช้าพี่เบลอร์หมดละ ทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกละ โอเคนะคะน้องๆเราไปลุ้นกันดีกว่า เนี่ยอย่าลืมนะคะน้องๆขา กาชาดนะคะลาวกาชาดนะคะจะเล่นชุดนี้ก็ได้สองชุดเนี่ย อันนี้ดาวปกติอันนี้อันนี้ดาววีของเรานะคะ เนี่ยก็มาจากนี่แหละ มันมีมันมีสองตัวชนกันไง พี่ก็เลยแบ่งซะเลยเนี่ย เก้ามาใส่นี้เพราะปกติเก้าก็ทำของเขามันมีเก้าด้วยไง พี่ก็เลยยืมสองมาใส่ แล้วเก้ามาใส่นี่สองก็นี่ก็มี เอาเอาสี่ออกซะงั้นเอาสี่มาใส่นี่ ว่าเด่นของเขาเนาะก็เลยพี่ก็ใส่นี่แต่ศูนย์ก็เด่นเหมือนกันนะคะวันนี้ไม่แน่นะ ศูนย์ของดาววีน่ะมานะ พี่คิดว่านะเพราะว่ามันนานแล้วนะ กลัวศูนย์มาแต่พี่ให้เด่นในนี้ซะงั้นเนาะ ทำไมพี่ไม่ให้ศูนย์เจ็ดนะ เพราะให้บ่อยแล้วไง แต่ยังไม่แต่ไม่เข้าสามวันแล้วเนาะ นะศูนย์ไม่มาสามวันแล้วนะคะน้องๆค่ะพี่ว่าวันนี้อ่ะ อ่ะอยากจะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละศูนย์มา ใครจะรูดศูนย์ก็ได้นะจริงนะ รูดศูนย์ก็ได้นะคะน้องๆรูดศูนย์รูดเจ็ดนะศูนย์เจ็ดหรือศูนย์สี่ก็ได้นะแต่พี่ชอบศูนย์เจ็ดมากกว่านะ แต่พี่ก็ลงไปแล้วอ่ะสี่เจ็ดก็ไม่แน่มา เมื่อคืนก็มาใช่ไหมคะน้องๆค่ะสี่เนาะ สี่หกนะเมื่อคืนนี้หกสี่ใช่ไหม อืม สี่หกใช่ไหมสี่หกเก้าหกเก้าเนาะ วันนี้มาเบิ้ลแน่ๆเลยเนี่ยเมื่อคืนเห็นไหม กลัวเบิ้ลสองสองศูนย์ศูนย์นะคะนะ กันไว้นะสองสองศูนย์ศูนย์นะ สี่สี่เจ็ดเจ็ดก็ได้เนี่ย แต่เนี่ย <laughs> ไม่แน่ตัวเด่นเราอาจจะมาเบิ้ลนะคะคืนนี้ที่นี่ก็ด้วย ลองดูนะคะไม่แน่นะเบิ้ลทั้งสองสองดาวนะคะ นะคะน้องๆค่ะเราเอาไปเล่นดาวกาชาดด้วยนะเมื่อคืนเห็นไหมเมื่อวานนี้เห็นไหมสามเด้งเนาะ สามเด้งเนาะสามเด้งมาสองวันแล้วนะ นะ เหลือแต่แตกสามตัว ก็แต่วันนี้ก็แปลกมีคนมามาว่าให้เลขเยอะไม่เยอะได้ไงก็เลขมันห้าตัวนะบนล่างเนาะ ไม่งั้นมันจะแตกสามตัวได้ไงใช่ไหมคะน้องๆ ถ้าเราไม่ให้ห้าตัวเนาะ มันก็ล่างสอง บนสาม ถูกไหม น้องๆคิดว่าถูกไหมเนาะถ้ามันเข้าห้าตัวนี้ล่ะ ถ้าเราให้สองตัวตัวเดียวเราจะไปคู่กับอะไรอะนะ อันนี้ก็ถือว่าดวงเราก็แล้วกันเนาะเราก็วัดดวงเนาะเลขเยอะๆอย่างนี้พี่พี่รู้ได้ว่าน้องๆไม่เล่นเยอะหรอกนะ เล่นเยอะก็เปลืองเราอะ จนไม่หวังจน ทำเลขห้าตัวแล้วก็เล่นทุกตัวนี่จนถ้าไม่ออกสักตัวนี่ก็จนละ เออพี่ไม่ได้ซีเรียสนะเรื่องนั้นเรื่องที่เขามาบอกว่าให้เลขหลายตัวเอาถ้าไม่ให้หลายตัวแล้วมันจะมันจะถูกเหรอ เลขสามตัวเนาะ เออก็ทำเผื่อสามตัวไงเลขมันมีห้าตัวเนาะน้องๆว่าไหมว่าเหมือนพี่ไหม พี่จะพี่จะตัดออกตัวหนึ่งก็ได้แต่พี่ก็เสียดายกลัวมันมาหมดทุกตัว กลัวมันมาหมดทุกตัวล่ะแล้วเราจะไปเล่นคู่กับอะไรอ่ะเนาะสามตัวแล้วขาดไปตัวหนึ่งหายไปไหนอ่ะเลขห้าตัว เผื่อออกมาอย่างเงี้ยเออ เนี่ยบนนะเนี่ยถ้าเกิดมันออกมาศูนย์หนึ่งสองนะบนแล้วก็สี่เจ็ดล่างอ้าวแล้วเราจะเอาอะไรมาคู่กับบนเนาะถ้าไม่เอามาหมดเออ ประมาณนี้พี่ไม่ซีเรียสหรอกนะอืมใครจะว่าไงก็ช่างถ้าน้องๆไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ไม่มีใครว่าใช่ไหมคะน้องๆเนาะ ไอเราเป็นคนชอบเล่นชอบเสี่ยงดวงอะมายังไงเราจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้อะเนาะ เออไม่เข้าจะด่าพี่ก็ได้แต่อย่าให้ด่าด่าออก นั่นนะ จะด่าออกสื่อนะพี่อาย เนี่ยมาด่าในเนี้ยมาด่าในเนี้ยมาด่าในนี่พี่พี่จะได้แก้ตัวจะได้แก้ไขนะคะน้องๆค่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ทำลงไปเพราะอะไร ก็อยากถูกนะตัวพ่อตัวเองก็เล่นเนาะก็ก็แบ่งปันแนวทางเนาะ เออใครจะว่าอะไรพี่ไม่ไม่นี่หรอกถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปสิคะผ่านนะ ถ้าใครไม่ชอบเนาะ ถ้าใครหมั่นไส้เรากด กดเอ่อไม่ชอบเราไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรไม่ต้องเข้ามาดูนะคะถ้าไม่ชอบเนาะ พี่ก็ไม่ได้ว่า นะ เชิญคุณทำอะไรก็ทำไปเถอะ แต่ถ้าจะมาจะมาพูดโน่นนี่นั่นมันก็เนาะ แต่พี่ไม่สะเทือนหรอก เฉยๆ เพราะว่าพี่เล่นของพี่อยู่แล้ว ได้สองบาทดีกว่าเสียห้าบาทเนาะว่าไหม